やばいな、やめて。やめて。
ไม่นะ ไป โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพี่ผมทีแคครับ สวัสดีชาวโทรัสโฟนะก็ เปลี่ยนคำพูดมาเลยนะ เพลงดังเกินไป หนึ่งขีดก็พอละ ในวันนี้ครับก็ จะมีข่าวสารของ TouhouLostWord ครับเหมือนจะแบบว่าเป็น ชินออน ชินโลอี เหมือนฉลองอะ ฉลองแบบ4 ล้านเล่นแคมเปญ RT จัดขึ้นนะก็ นะจะเป็นไงก็ดูกันนะก็ใน Twitter อย่างเป็นทางการของ TouhouLostWord กำลังจัดแคมเปญติดต่อ ผล RT เพื่อรำลึกการเล่น TouhouLostWord 4 ล้านครั้งก็คือ4 ล้านคนนะ4 ล้านคนก็มีคนเล่นประมาณ4 ล้านคนเรียบร้อยก็สามารถกดไปที่ Twitter เป็นอย่างทางการนะก็เดี๋ยวผมค่อยกดดูย้อนหลังนะโอเค รายละเอียดนะใน รายละเอียดในแคมเปญระยะนะฮะก็วันที่14 กันยาวันจันทร์ถึงวันอังคารนะก็เหมือนจะมีอะไรสักอย่างนะผู้ สมัครติดตั้งบัญชีทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการโทร LW เดี๋ยวผมลองสมัครดีกว่าถ้าสมัครได้ก็จะทำนะถ้าสมัครไม่ได้ไม่เป็นไรนะ RT Twitter กำหนดเป้าหมายสำหรับแคมเปญโอเควิธีจับสลากผู้ชนะจะถูกเลือกจะ ผู้ที่ได้เลือกรับ RT ภายในวันที่ 29 วันอังคารหลังจากแคมเปญสิ้นสุด หลังจากปิดรับสมัครแคมเปญนั้นคุณจะไม่ สามารถไม่สามารถรับได้พอพีโอที่ยืนยันว่าอาตาริ <laughs> หรือชนะหรือแพ้หลังจาก RT นี่คืออะไรวะไม่แน่ใจนะ ก็จะมีสินค้าโทรัสโวประมาณ 10,000 เยนนะฮะ 10,000 เยนนี่มันทำประมาณสัก 5-6 พันกว่าเนาะของน่าจะเป็นของประเทศไทยอ่ะ ก็ผู้มอบจะมีทั้งหมด5คนจับฉลากสำหรับ Twitter พอประกาศจะมีผู้ชนะ แล้วก็มากกว่าผู้ชนะจะได้รับแจ้งเตือนการชนะแล้วก็ได้รับรางวัลทาง DM ข้อความโดยตรงนะฮะ ก็ประกาศผู้ชนะถูกแทนที่โดยการแจ้ง เตือนกว่านะก็หลายอย่างแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโอ้โหอะไรสักอย่างนะ เหตุหมายเหตุโอเคทุกคนที่มีบัญชี Twitter สมัครได้หากคุณไม่มีบัญชีคุณก็มันจะเป็นกฎของตามนี้นะก็สามารถอ่านมาอ่านได้นะในข้อในข่าวของโทรศัพท์นะก็เดี๋ยวตอนกลับมาเดี๋ยวผมจะมาคลิก2อันนี้สีส้มนะว่าคืออะไร เว็บต่อมาจะเป็นพวกอะไรมาใหม่ๆนะก็ มันจะเป็น อีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ก็อ่านไม่แม่นไปก็นะ ก็ในวันที่17หรือ17กันยา นะฮะ ในวันที่17กันยานะก็จะมีการปรับปรุงนะตามแผนเหมือนที่เคยแบบเนี่ย ก็ ในเวลาบ่าย 2ถึง6 โมงนะก็ นั่นแหละ เขาจะจัดงานห้องสมุดในใต้ดินเวทมนต์อิโนริจัดขึ้น ไอห้องสมุดเนี่ยเป็นห้อง อยู่กับ ก็อยู่กับในพวกนั้นแหละพวกเรมิเลียสกาเลตกับซากุยะ ซากุยะอีแม่งเลย ก็ ไม่ต้องพูดถึงครับปีศาจครับแน่นอนเป็นปีศาจรับไรใช้ธาตุนะ ตัวเล็กมากขึ้นนอกจากเวลามันมีอะไรเนี่ย โอเค แต่รู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขายังไม่อัปเดตระบบเสียงหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่าบางตัวมันไม่มี หรือว่าไม่หรือว่า <laughs> เขายังไม่พาก นั่นแหละปัญหา โอเค นี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นอีเวนต์หรือตู้นะแต่ผมน่าคิดว่าน่าจะเป็น คิดไม่ออก <laughs> มันบอกว่าห้องสมุดด้วยสิน่าจะเป็นอีเวนต์นะนี่ความคิดผมนะ อย่าพึ่งเที่ยงผมนะผมไม่รู้จะเป็นอีเวนต์หรือตู้นะโอเค ต่อมาจะแบบว่ามาวันที่7นะปรับปรุงเสร็จนะก็ หมดวันที่24กันยานะก็นั่นแหละ ก็คือตู้ไปหรือว่าอีเวนต์ไปนี่แหละไม่แน่ใจนะ ดูสภาพน่าจะเป็นตู้นะเพราะว่ามันบอกว่าแค่7วันเองอะน่าจะเป็นตู้เนาะ โอเค ต่อมาจะเป็นโกโกโตะ โกโกตะก็ได้มั้งโก โกตะ โนะซายาเกียวโกเกียวกุเกียวกุนะฮะเกียวโกะก็ได้มั้ง ทำไมต้องเกียวกุ อิโนริจัดขึ้นนะ ก็ ปรากฏคำอธิษฐานดูเหมือนว่าจะมีขึ้นเสียงของจะถูกนำมาภายหลังนะโอเคซึ่ง เหมือนรู้สึกว่าตัวนี้จะมีแบบว่าเสียงมันมาทีหลังนะโอเค ก็สลับนี่ชี้แจงสลับล่วงหน้าก็คือบางตัวมันอาจจะแบบว่า นั่นแหละที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ก็ วันที่ก็มาวันที่17นะเหมือนเดิมเช่นเคยครับหลังจากปรับปรุงรักษาเสร็จนะแล้วก็สิ้นสุดก็คือวันที่24นะสิ้นสุดนะ ต่อมาก็จะเป็น คือแบบโอ้โหมาถี่มากเลยเนี่ยเป็นแบบว่าโบพวกโมนั้นเนี่ยถี่มากเยี่ยมมากนะต่อมาก็จะเป็น small d u r y เหรอ อาบัสชี ชาเลนเหรอ หรือเปล่า ดูสิเดี๋ยวคนหนึ่ง มาวันนี้ที่7นะสิ้นสุดคือวันที่24นะเหมือนเดิม มันจะเป็นแค่แบบว่า มาเคลียร์ตัวละครแค่ที่ไม่ถูกจัดระเบียบ what the fuck ซาโย ซาโกยะสัมผัสแคมเปญ คุ้มค่าสอง อีกแล้วเหรอฮะไออิซิโนะ โอเคก็วันที่7มานะวันที่4คือหมดมันอะนะ ก็มันจะเพิ่มค่า ซาโคยะจะเป็นเพิ่ม2เท่านะผมไม่รู้คืออะไรแต่ก็ไม่รู้ความหมายของ ญี่ปุ่นนะแนะนำโลแพ็กเกจขอผ่าน โอเค ส่วนต่อมานี่โอ้โหอะไรเนี่ย ต่อมาจะเป็นพวกโอ้โหแพ็กเกจมวลสร้างหวานมีคือผมขอพูดหัวข้อดีกว่าผมไม่ขออ่านนี่ไม่มีแล้วมั้ง คือเรียกว่าแพ็กเกจหัวข้อแรกเลยเพชรมวลสวรรค์เพชรมวลสวรรค์ ผมว่าต้องแพงแน่ๆเลยต่อมาจะเป็นเพชรกาโรนะฮะ ก็เป็นเพชรที่2นะเพชรที่3จะเป็นซองมวลลมซองมวลลมนี่คือจะเป็นพวก สายลมอ่ะต่อมาจะเป็นแพ็คมวลเมฆก็เป็นพวกสายเมฆ เป็นแพ็คมวลมังกรแพ็คโลแพ็ค ไทเกอร์โลแพ็ค อ๋อไอพวกนี้จะเป็นพวกแบบว่าเรียกว่าไงอ่ะ เป็นพวกแบบชิ้นส่วนอ่ะเป็นข้อแบบแต่ละอันอ่ะ ใครอยากได้ก็ซื้อไปอะไรว่าไปนะโอเคผมไม่ซื้ออ่ะ ราคาขายแพ็คห่อ ขั้นตอนที่1 120 เยนนะ ขั้นที่2ก็คือ490 เยนนะ ค่อยตอนที่3ก็1,220 เยนนะต่อมา4,440 เยนนะต่อมาขั้นสุดท้ายครับขั้นที่5 4,900 เยนนะก็ไม่มีอะไรปกติเนาะ ก็ เดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าจะเป็นไง ต่อมาก็ จะเป็นเหมือนจะเป็นอีเวนต์หรือเปล่า นะผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมค่อย ดูอีกทีก็ต่อมาจะเป็นเทศกาลฤดูไม้ร่วงของศาลเจ้าฮาคุเล EP นะ EP 2020 นะลอง รับโบนัส login นะก็คือผมไปรับ login มาพูดได้อะไรไม่รู้นะแต่ผมจะค่อยบอกอีกทีกัน ก็ผมว่าโทรัสโบนะก็โทโปรเจกต์ X ฮะ เดี๋ยว X X อาตา อาคีฮาบาระ ฮาคุเลน ชิลิน ออทุ่มอะไรเนี่ยจัดขึ้นที่ อ๋อ แม่งนึกว่า collab โอ้โหมี X ตรงนั้นตัวเซ็งเลยเซ็ง ตกใจหมดนะ ก็เหมือนจะแบบว่าเป็นอีเวนต์โบนัสนะก็ นั่นแหละนะ ธรรมชาติก็ จะมีเพจพิเศษขอโทรแล้วก็เพจเหรอ เดี๋ยวผมค่อยดูเดี๋ยวผมค่อยกดแล้วกันเดี๋ยวผมขอมาดูนี่ก่อน ต่อมาจะเป็นงวดนะในวันที่16ก็คือวันนี้หรือเปล่า ใช่ป่ะวันนี้วันที่16หรือเปล่า ก็ ถึงวันที่30นะก็เขาจะแจก ฮาคุเรนชินิก็คือเขาแจกใบ ข้างล่างเนี่ยไปข้างล่างนี่นะ ซึ่ง ผมคิดว่าเหมือนเอามารีเมคใหม่ในภาพนะ แต่ว่าความรู้สึกอะเอ้ยมันสดใสกว่าเดิมอะ น่ารักด้วยอะนะ จากตัวละครที่ผมไม่ชอบอะเช่นไอตัวสีฟ้ากับไอตัวผมเหลืองข้างหลังนะ ถูกคิ้วผมไม่ชอบนะในแบบในนี้แม่งแต่ความรู้สึกไม่ชอบเฉยแบบภาพเนี้ย แล้วก็จะแจกหนึ่งเสนอแจกเงินแจก ชิ้นส่วนอ้างอิงแจกการ์ดแน่นอนไม่ต้องห่วงก็ แน่นอนนะ มันยังมีต่อเนื่องนะ คือมันมีตอนนี้คือเห็นแค่4ใบ มันต้องมี5ใบเพื่อการอัพเป็น5ดาวหรือ5ดอก5ดอกจิกนั่นเอง เรียกว่า5ดอกจิกมันก็แปลกๆอะ คือมันเรียกว่าก็เบอร์ก็ได้นะผมขอกดที่เพจพิเศษก่อนนะว่ามันคืออะไร เพจพิเศษคืออะไรอะ อะไร เนี่ย ฮะ ไปได้ไหม <laughs> ผมขอมาดู เข้าฟรี9ดวงจันทร์16อาคารพุธ9ดวงจันทร์20คืออะไรอ่ะมีอะไรไม่คนได้รับเผยแพร่นะ โครงร่างของโทสโบเป็นการมองที่เป็นอะไรคุณเรนี่ อ๋อนี่เป็นแบบว่าพวก เรียกว่าไงอ่ะเป็นแบบว่า เรียกว่าเป็นซ่านอ่ะเรียกว่า ซ่านธรรมชาติเนาะ เฮ้ยแต่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวผมค่อยดูหาเนื้อหาต่อดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าเอาอีกเกมในโทโฮอีกเกมหนึ่งมันเอามาแบบว่า เอามา collab กับ TouhouLostWord เนี่ย มันจะแปลกขนาดไหน อ่ะอันนี้นี่ความคิดผมนะถ้ามันเอาในเกมมา collab ใน TouhouLostWord อ่ะ มันนักแบบมันก็ไม่แปลกแต่ที่เหลือคือมันจะมีแปลกไม่กี่อย่างก็คือเปลี่ยนเสื้อ รีเมคใหม่หรือไม่ก็ ตัวละครเดิมแต่ว่า ทำท่าใหม่แล้ว skill ใหม่ประมาณนี้อ่ะแต่ผมคิดว่ายังไม่มาหรอกเพราะ skill ใหม่เนี่ย เพราะว่าอีกมันยากอยู่ ก็ คิดว่า เก็บผ้าไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ต่อมาเราจะไปกดที่เพจ2เพจที่ข้างหน้านะ หลุดเด้อฮัลโหล หลุดนะฮะขอไป หลุด โอ้ยหลุดได้ไงวะ คุโร ไม่ต้องห่วงครับในทวิตเตอร์ผมติดตามหมดครับทำไมไม่ดาวน์โหลดทวิตเตอร์เกะกะสายตาผมครับ ถ้าเกมมันเขา collab อันนี้มันจะหา <laughs> นี่นะ อันนี้ก็จะแบบว่า เอาอะไรมารวมมั่วๆนะแล้วก็จะเป็นพวกการ์ดนะ ซึ่งแบบมันดีใจเนาะ4 ล้านคน4 ล้านคนแล้วอ่ะคือแบบฮะ เฮ้ยเกมมันเริ่มไปมากแล้วนะคือความรู้สึกนะ มันเริ่มไปไกลแล้วเกมอ่ะ คือไม่ได้แบบว่ามันได้ออกทะเลคือมันหมายความว่าแบบว่า เรียกว่าเอ้ยมันจะไปไกลแล้วเหรอ มันเริ่มไปไกลแล้วนะเริ่มว่าโอ๊ย ไอ AI นี่เท่าไหร่นะ AIS ไอ Rising Steel นะกี่คนนะกี่ล้านคน ไม่ใช่ว่าเกมนี้มันจะเยอะกว่า ไอ AIS นะ กูหานะ <laughs> โอเคต่อมาเราก็จะปรากฏที่ลิงก์อันแรกนะที่บอกว่าเป็นทวิต เป็นทางการนะ คืออะไร ก็ปกตินะฮะ อันนี้ก็เป็นอันนี้น่าจะเป็นส่วนตัวเขาบอกนโยบายส่วนตัว ไหนสิ ดูให้หมดนะเพราะว่าผมก็กลัวว่ามันจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าคลิปนี้มิ่งยาวช่างมัน เพราะไม่ได้ตัดต่อ จากข้อมูลส่วน บุคคลนะ มันจะเป็นแบบว่าข้อมูลแก่ของตัวเองแหละแล้วหมายความว่าไงมั่งข้างล่างอะไรอะโทรศัพท์ ซุป ซัพพอร์ต นี่ <laughs> กดได้หมดครับ ผมอยากรู้หล่อเล่น <laughs> มันไม่เข้าแล้วก็เอาออกครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะแม่งโหเยอะมากนะ ข่าวสารเยอะมากแล้วก็การ์ดใหม่แล้วก็เหมือนจะ collab จริงหรือเปล่าเราก็ต้องรอต่อไปครับเพราะว่า เรายังไม่ชัวร์ว่า มันจะเป็นจริงหรือเปล่าหรือยังไงนะก็ต้องรอกันต่อไปนะก็ โอเคน่าจะการันตีว่า2ตู้นี้น่าจะมานะ แล้วก็ ใครเกลือก็บอกกันได้นะ <laughs> เป็นเพื่อนกันต่อไปโอเคงั้นก็ see you again นะครับ goodbye แล้วเจอกันใหม่ชาติหน้าจ้าไม่ต้องถามว่าทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนเสียงมาเหอะ